สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องแดงค่ะ
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
มาจ้ะวันนี้หลังจากที่ว่าไปหาเตรียมซื้อวัตถุดิบในการทำน้ำยาขนมจีนมาแล้วนะจ๊ะนี่ก็เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะพามาดูนะจ๊ะว่ามีอะไรเลยนะจ๊ะที่ว่าจะใช้ในการทำน้ำยาขนมจีนในครั้งนี้นะจ๊ะนี่ อ่าเดี๋ยวให้แม่ครัวคนแนะนำว่ามีอะไรดึงนะจ๊ะนี่
อันนี้กระชายค่ะจ้า อันนี้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้า แล้วก็อันนี้ลูกชิ้น ปลานะจ้าไว้โรยหน้าแล้วก็ต้นหอมจ้า อันนี้เป็นเนื้อไก่บด แล้วตำกับพริกแกงจ้าอันนี้เป็นเครื่องในจ้า
ข้างใน
แล้วนี่ก็มี ตีนไก่จ้า
<laughs>
แล้วก็
อันนี้เลือดจ้า
เลือดไก่จ้า
อันนี้อันอันลักก็เส้นขนมจีนเลยเนาะจ้าอันนี้ก็พักจ้าพักที่จะกินกับขนมจีนนะจ้ามีถั่วมีกะหล่ำจ้าอันนี้ก็กระเทียมจ้า เพราะว่าจะต้องเอาไปใส่อีกนี่ก็มีพักอันนี้ด้วยจ้านี่พักโหระพาก็แมงลักจ้า
แล้ว กะทิ
แล้วก็กะทินี่จ้า
แล้วก็ผงนัวจ้า
เอ่อ ที่ว่าพี่โยได้มาทำน้ำยาขนมจีนในวันนี้ก็คือน้อง เอฟ ซี จากเกาหลีเหมือนเดิมนะจ๊ะนะที่ว่าเคยให้มาทำบ่อยๆนะจ๊ะ น้องน่ะบอกว่ามาดูคลิปพี่โยที่ว่า
หล่นหนัง
วันเกิดพี่โยนะจ๊ะวันที่สามสิบเมษายนน้องก็เลย บอกว่าจะให้มาทำเลี้ยงย้อนหลังนะจ๊ะเพราะว่าพี่น้องเขาได้เพิ่งได้ดูคลิปนะจ๊ะ ก็เลยว่าแล้วน้องเขาก็เกิดวันที่ยี่สิบแปดเมษายนด้วยนะจ๊ะเกิดเดือนเดียวกันวันไกลๆกันนะจ๊ะน้องก็เลยอยากให้มาทำของเลี้ยง ญาติพี่น้องในหมู่บ้านเหมือนเดิมนะจ๊ะแต่ว่าพี่โยก็เลยถือโอกาสว่า อยากกินขนมจีนได้อะไรด้วยก็เลยทำขนมจีนเลี้ยงเลยนะจ๊ะแต่ว่าก็บอกญาติพี่น้องกันนะจ๊ะว่าใครอยากมากินอยากมาอะไรก็มาบ้านพี่โยได้เลยนะจ๊ะนี่เพราะว่าจะทำใบหม้อใหญ่เลยจ้ะ จ้ะเป็นเครื่องเป็นวัตถุดิบเดี๋ยวจะให้น้องแนนลงมือทำให้ดูนะจ๊ะว่าวิธีการทำทำยังไงนะจ๊ะนี่ นะจ๊ะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำ น้ำยาขนมจีนของน้องแนนนะจ๊ะนี่ ขั้นตอนแรกน้องแนนก็เตรียมเคี่ยวกะทิเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ ทำน้ำยาหรือว่าจะแกงอะไรก็เตรียมเคี่ยวกะทิไปก่อนเลยจ้ะ ฝนจะตกฉะไหมน้อนี่ทำไมถึงปล่อยๆเหรอ
เปิดร้อยหนึ่งดอกยังไม่แดงแล้วแรงกว่าฝนเขา
จ้ะเดี๋ยวรอให้กะทิเดือดก่อนนะจ้า
นี่ก็เคี่ยวจนน้ำกะทิเดือดแล้วเด้อจ้ะนี่
ใส่กระเทียมกับหัวหอมตำเลยจ้า
ควรมองไม่เห็น <laughs>
จ้ะเดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็ใส่ไก่เลยจ้ะเนื้อไก่ที่ตำกับพริกแกงเลยเลยจ้า
อันนี้เอาเนื้อไก่กับพริกแกงตำด้วยกันเลยจ้ะก็จะไม่ใส่พริกแกงต่างหากนะจ๊ะคือตำให้มันเข้ากันกับเนื้อไก่ไปเลยนะจ๊ะนี่
แล้วก็ใส่ตะไคร้หัวข่าใบมะกรูด ผัดลงไปด้วยเลยจ้ะ จ้ะเดี๋ยวผัดให้เนื้อไก่ สุกก่อนนะจ้ะเดี๋ยวค่อยมาใส่น้ำเพิ่มอีกจ้า
นี่จ้ะหลังจากที่ว่าเคี่ยวเครื่องแกงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่ขั้นตอนต่อไปก็นี่จ้ะ เป็นเครื่องใน
เครื่องในเครื่องในเลยจ้า
เครื่องในไก่นะจ๊ะ ไอ้ความร้อนก็ เอากล้องเลยจะเห็นไหมเนาะนี่ เอฟ ซี นี่จ้ะ
เราก็ปรุงเครื่องไปเลยนะจ๊ะ
น้องแนนจะปรุงเครื่องไปเลยนะจ๊ะนี่
เดี๋ยวปรุง อันนี้แกงหม้อใหญ่ใส่เกลือแค่นี้จ้ะไม่ต้องใส่น้ำปลา
นี่หมอ <laughs> หมอไว้แค่ <laughs> หมอไว้แค่
หม้อเบอร์
อันนี้หมอเบอร์สี่สิบห้าด้วยจ้ะใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ใส่เกลือไปหนึ่งถุงนะจ๊ะนี่
รสดีจ้ะ
รสดีหนึ่งถ้วยใหญ่ด้วยจ้ะ
ไม่เค็มเหรอ
เดี๋ยวใส่น้ำนะจ๊ะ
ไม่เค็มหรอกค่ะเดี๋ยวก็ใส่น้ำอีกค่ะ
ใส่ไปเรื่องตั้ง ตั้งทา
ใส่รสดีไปแล้วผงนัวก็ไม่ต้องใส่เยอะนะจ้า
อร่อยเลย ไม่ต้องใช้เยอะจังเลยนะเยอะเด้อ
เอาแต่แต่พอความมันไม่เด่น
จ้า
บอกมันนะ
จ้า แล้วก็ใส่น้ำเลยนะจ้ะ
น้ำน้องแนนก็เทเอาจากไอ้แกลลอนน้ำที่บาซีเขาได้จ้ะแล้วก็ <laughs> หม้อนี่ก็เป็นหม้อที่ลอยตำเนื้อไก่กับพริกแกงเนี่ยใส่ไปนะจ๊ะนี่
น้ำกะลำ
กินนางอันมุอันนี้ทำไมมันไม่เอามามันถึงมา
แม่ น้ำใหญ่เลย เลขบ้านใหญ่เลย
จ้า เดี๋ยวรอให้เดือดเราค่อยไปใส่ตีนไก่นะจ้า
นะจ๊ะอันนี้แม่ครัวบอกว่าสีน้ำยาเชิงจืดๆไปหน่อยจ้ะก็เลยจะใส่พริกแกงเพิ่มไปด้วยจ้ะนี่
แม่ครัว
งานงานวัดนี่นี่ <laughs> แกงานวัด
ก็ละลายน้ำพริกไปเพิ่มนะจ๊ะนี่เพิ่มความเข้มข้นนะจ๊ะ แถวบ้านพี่โยเขตบ้านพี่โยก็จะชอบกินเผ็ดหน่อยด้วยจ้ะนี่
แต่มันเผ็ดน้อยแล้วมันตัดข้าวด้วย
ปีจุปีจะปะจะปะจะ
เออข้าวไก่เป็นข้าวตัดข้าว
จ้ะใส่กระชายหั่นเลยจ้า ใส่ลูกโดดไปเลย
อืม
ลูกโดดสีแดงเหรอคะ
ค่ะ
สีแดงเหมือนยายเลยนะ
ไม่เหมือนค่ะ
เหมือนค่ะ
ไม่ลูกโดด
นี่ก็รอให้น้ำยาเดือดอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ
ไม่ลาบ ยายไม่มีใส่
โอ้นี่จ้ะ น้ำยาก็เดือดเลยจ้ะ <laughs> ปุ๋ยมันบังหมดเลยจ้ะนี่ไม่รู้ว่า ยังไงตอนนี้ก็ใส่ ไอ้ตีนไก่จ้ะเพราะว่าตีนไก่นี่
ตีนไก่
ต้มไปได้แล้วนะจ๊ะนี่ต้มให้เปื่อยๆไปเลยนะจ๊ะแล้วก็มาใส่นะจ๊ะนี่
น่ะตอนไหนไม่รู้
รอให้เดือดนั่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาใส่กันเลย
มีคนล่างขายส้มตำล่างที่ตรงตรงหลุมขวา น่ะ
มามาใส่ได้กันเลย
ใส่เลยมันมันมันต้อง
ร้านส้มตำน่ะตรงโค้งพอดีน่ะ
เออ
โค้งเขาปู
อืมน่ะเต็มเลย
เครื่องเป็นน้ำเอาน้ำให้เออเอามือเอามือน่ะลูกมือกันเออ
ใช่ มีเลี้ยงป้าส้มตำเราเป็นแบบ
เพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ต้องใส่นานมันเป็นกะทิ
บ้านแล้วก็ที่นี่อ๋อ อ๋อเป็นบันไดขึ้นไปอะนะ
มันกำลังจะถึงแค่กระตุก
แกไปคอนลูก จ้ะ
ทำไมรู้นะถึงแค่กระตุก
นางนับเป็นเสีย
อันนี้ก็ใส่เลือดลงไปเลยเด้อจ้ะนี่
จ้า เลือดไก่
เป็นเสียเสียเราจะมา
อืม
เสียถูก
เครื่องแน่นๆเลย
แค่กระตุกก็หลายคนเลยมาทางนี้
เครื่องจุกๆ
บางเขตไอ้ก็ยังอยู่เขต คนบุรี
แสดงว่า
เป็นหมู่เพื่อนน้องปิ๊ก
จะแล้วก็แม่โยนะก็
จ้าลูกชิ้นเลยจ้า
มันจะมีอย่างน่าจะเป็น
ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเลยเด้อจ้าเด้อ
ที่บ้าน
อืม
อืมก็คือเป็นเป็นแบบคนที่อะไรคนหรือคือป่าดูน้องยางน่าจะ
อืม
รอให้เดือดเลยจ้า
เป็นที่กระถูกก็บวชเลย
คือไม่คืนจะมาเจอเอ็กทำเจเขากินน่ะลูกไม่ต้องไปเอากินไหนน้องเจอซื้อไป
มาจ้านี่ก็ นี่ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะจะใส่กะทิไว้ให้มันขึ้นนาด้วยจ้ะนี่
อะไรจ๊ะโอ้ยลูกค้าชามมาแล้วจ้ะ
แล้วก็ใส่ต้นหอมเลยเลยจ้า
เออใส่เลยใส่เลย เด็กหลง
กินเนี่ยถือช่างหา
<laughs>
จ้าเสร็จแล้วจ้ามากินขนมจีนนะจ้า
นี่ก็เป็นน้ำยาไก่บาไอ้น้ำยาไก่อีกแล้วจ้ะ
น้ำยานัวๆจ้า
มาเดี๋ยวจะมากินขนมจีนด้วยกันเด้อจ้ะนี่
แล้วก็ไก่เลือดไหลกันเต็มไปเลย
นี่ก็หลังจากที่ว่าทำเสร็จแล้วก็ยกมาวางไว้แล้วเด้อจ้ะนี่ นี่ก็เตรียมการรอ
ทาอาทิตย์ก็ได้ลูกนู่นทานี่ก็นี่
ญาติพี่น้องที่จะมากินแล้วเด้อจ้ะนี่เตรียมผักเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ ถ้วยชามก็เตรียมไว้แล้วนะจ๊ะนี่
อันนี้นะลูกข้างนอกนี่นะที่ยายสักนะยายเจ็บเอาไว้นี่
อันนี้พี่โยก็
ลูกตามมองไปทางต่ำตัว
ต้องขอขอบพระคุณ
สีขาวสีม่วงนะแม่นเมื่อได้ลุงน่ะเออน่ะ
น้อง เอฟ ซี ใจดีจากเกาหลีด้วยจ้ะที่ว่า ช่วยส่ง
อันนี้เอาไว้ไว้
ทุนมาให้พี่โยได้ทำขนมจีนเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังนะจ๊ะพอดีวันเกิดน้องคือวันที่ยี่สิบแปดเมษายนแล้วก็น้องเห็นพี่โยว่าพี่โยเกิดวันที่สามสิบเมษายนน้องก็เลย มอบทุนมาให้พี่โยทำของเลี้ยงญาติพี่น้องกันนะจ๊ะนี่ จ้ะ อืม เอฟ ซี คนไหนที่อยู่ไกลๆก็มาได้จ้ะมาช่วงนี้ก็ยังทันอยู่ด้วยจ้ะนี่ <laughs> มาเลยจ้านี่ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามาดูวิธีการทำ สูตรน้ำยาขนมจีนของน้องแนนนะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณน้อง เอฟ ซี จากประเทศเกาหลีมากๆเลยนะจ๊ะที่ว่ามอบทุนมอบอะไรมาให้พี่โยทำขนมจีนเลี้ยงญาติพี่น้องก็เลยนะจ๊ะ วันนี้พี่โยก็ไม่ได้เจไอ้ขับรถเจนะจ๊ะก็พามาแบบว่าให้มากินกับบ้านนี้เลยนะจ๊ะใครเดินผ่านไปผ่านมาก็เรียกให้กินได้เลยนะจ๊ะ ก็น้องก็บอกว่าให้เลี้ยงวันเกิดย้อนหลังของน้องด้วยแล้วก็ วันเกิดย้อนหลังของพี่โยเดินจ้ะพี่โยก็ขออวยพรให้น้อง เอฟซีมีสุขภาพแข็งแรงร่าง
โดนัทเอาหน่อยแข็งก็เลยตาเอากินแข็งใส่ไปเลยอ่ะ
ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะทำงานก็ให้ได้เงินเยอะๆนะจ๊ะแล้วก็ เดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าได้มีอันตรายนะจ๊ะแล้วก็ให้ โรคภัยอย่าได้มากำกายกับน้อง เอฟ ซี จากเกาหลีนะจ๊ะพอดีน้องนะไม่ประสงค์ออกนามนะจ๊ะพี่โยก็เลยบอกว่างั้นก็ให้แบบเป็นน้อง เอฟ ซี ใจดีจากเกาหลีก็แล้วกันนะจ๊ะที่ว่าได้มอบทุนมาให้นะจ๊ะ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามาดูวิธีการทำของน้องแนนนะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ารวยรวยเฮงเฮงเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีจ้า
ไปถ่าย